ยามผจญพ้องภัย ใครจะเคียงข้างเรา มีเพียงเธอนั้นเข้าเสี่ยงภัยอาถรรพ์ครั้นเธอช่วยพ้นภัย ฉันมั่นใจนักฟ้าคงบันดาล มอบหมายหน้าที่การงาน ตำรวจหาญกล้า บางคราวเวลาค่ำคืน เธอยังต้องตื่นมา ออกไปเผชิญหน้ากันกับคนปองร้าย แม้จะน่าพรั่นพรึงถึงต้องฝ่าฟันแสนอันตราย แต่สังคมคงวุ่นวาย หากไม่มีเธอป้องกัน ด้วยเธอพร้อมพลีชีวิต ไม่เคยคิดถึงตัวเธอเองอยากเย็นเพียงไหน ไม่เกรง ยอมถวายกายใจคุ้มครองพี่น้องพ้องไทย ทั่วฟ้า อยากขอบคุณจากหัวใจปวงประชา
ทำความเคารพผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราชประธานในพิธีทั้งหมดตรง
เพื่อเธอตำรวจ
กระผมพันตำรวจโทธีรวุฒิเทพเลื่อนสารวัตรสืบสวนกองการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราชนำข้าราชการตำรวจสังกัดตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราชมาร่วมพิธีปล่อยแถวกวาดล้างอาชญากรรมและยาเสพติดเป็นจำนวนทั้งสิ้น200 นายวันนี้พร้อมแล้วครับ ตำรวจพัก
ครับ กราบเรียนท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราชประธานในพิธีที่เคารพ สืบเนื่องจากสถานการณ์ยาเสพติดในจังหวัดนครศรีธรรมราชยังมีความรุนแรงมีการแพร่ระบาดหลายกระจายในพื้นที่ทุกอำเภอโดยเฉพาะในกลุ่มวัยรุ่นนักเรียนนักศึกษาและผู้ใช้แรงงานมีการเสพยาเสพติดเพิ่มมากขึ้นโดยผู้เสพเหล่านั้นเมื่อเสพไปในระยะหนึ่งก็จะกลายเป็นผู้ที่ติดยาแล้วจะผันตัวเองยกระดับจากผู้เสพไปเป็นผู้ค้าในที่สุดด้วยสาเหตุที่ตัวยามีราคาแพงแต่กำลังซื้อมีน้อยและเห็นว่าอาชีพการค้ายาเสพติดนั้นแม้จะเสี่ยงต่อการถูกจับกุมแต่ก็คุ้มต่อการเสี่ยงเพราะเป็นงานเบาและมีรายได้ดีเป็นเหตุให้มีจำนวนผู้ติดยาและผู้ค้ายาเสพติดเพิ่มมากขึ้น สถานการณ์และพฤติกรรมดังกล่าวส่งผลให้เกิดปัญหาอาชญากรรมติดตามมาและมีปัญหาสังคมติดตามมาเป็นอย่างมากยาเสพติดที่มีการแพร่ระบาดจำนวนมากในพื้นที่ของนครศรีธรรมราชเราก็คือยาบ้า พืชกระท่อม น้ำต้มพืชกระท่อม และยาไอซ์เป็นลำดับตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราชจึงได้ออกคำสั่งยุทธการล้างผลาญยาเสพติดลงวันที่ 13 พฤศจิกายน 2556 โดยกำหนดให้มีการระดมกวาดล้างปราบปรามยาเสพติดอย่างจริงจังและต่อเนื่องทั่วทั้งจังหวัดตั้งแต่ต้นเดือนที่ผ่านมาจนกระทั่งถึงสิ้นปีงบประมาณ 2557 เป้าหมายของการปฏิบัติตามคำสั่งยุทธการล้างผลาญยาเสพติดก็คือในเรื่องของการปราบปรามผู้ค้ายาเสพติดทุกประเภททั้งผู้ค้ารายใหญ่รายย่อยและผู้สมคบที่มีส่วนสนับสนุนช่วยเหลือการค้ายาเสพติดทุกชนิดรวมไปถึงพืชกระท่อมและยาแก้ไอซึ่งเป็นวัตถุดิบในการผลิตน้ำต้ม สูตร 4x100 การปล่อยแถวข้าราชการตำรวจในการออกระดมกวาดล้างยาเสพติดในวันนี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งของยุทธการเนื่องจากได้มีการเพิ่มความเข้มในการปฏิบัตินาตั้งแต่ต้นเดือนที่ผ่านมาและมีการปฏิบัติในการระดมกวาดล้างอาชญากรรมและยาเสพติดไปครั้งหนึ่งแล้วในห้วงระหว่างวันที่ 21 ถึง 24 พฤศจิกายน 2556 ซึ่งเป็นปฏิบัติการในครั้งที่ 1 กำลังพลที่มาร่วมปล่อยแถวในการระดมปล่อยแถวในครั้งนี้มีจากสถานีตำรวจภูธรเมืองนครศรีธรรมราช ท่าศาลา พรหมคีรี ลานสกา พระพรหม ล่อนพิบูล เฉลิมพระเกียรติ ปากพนัง และชะเมา ซึ่งมีพื้นที่ติดต่อกับสถานีตำรวจภูธรเมืองนครศรีธรรมราช ผนวกกับกำลังของกองการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราชรวมกำลังพลที่มาปล่อยแถวในครั้งนี้จำนวนทั้งสิ้น 200 นาย เมื่อเสร็จสิ้นพิธีในวันนี้กำลังทั้งหมดก็จะกลับไปปฏิบัติหน้าที่ตั้งจุดตรวจจุดสกัดยาเสพติดและปิดล้อมตรวจค้นสถานที่ที่เป็นเป้าหมายตามที่กำหนดไว้ในพื้นที่รับผิดชอบของตนเองเช่นเดียวกับโรงพักที่ไม่ได้มาร่วมปล่อยแถวในวันนี้บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วผมขอกราบเรียนเชิญท่านประธานได้กล่าวให้โอวาทและเปิดยุทธการล้างผลาญยาเสพติดและทำพิธีปล่อยแถวข้าราชการตำรวจออกทำการระดมกวาดล้างยาเสพติดในพื้นที่ของตนต่อไปขอกราบเรียนเชิญครับ
ท่านรองผู้บังคับการ หัวหน้าสถานีตำรวจและเพื่อนข้าราชการตำรวจที่รักทุกท่าน จากคำกล่าวรายงานที่ทำให้พวกเราทราบถึงสถานการณ์ยาเสพติดของจังหวัดนครศรีธรรมราช ว่ายังเป็นปัญหาที่จะต้องได้รับการแก้ไขอย่างจริงจัง เร่งด่วน นั่นคือที่มาของยุทธการล้างผลาญยาเสพติดในวันนี้ ยุทธการนี้นะจะมีการปฏิบัติอย่างจริงจังเข้มข้น เป็นห้วงระยะเวลา แล้วทำตลอดทั้งปี เป็นการประกาศสงครามกับยาเสพติด และขบวนการค้ายาเสพติด อย่างชัดเจน ว่าต่อไปนี้ นะพวกเรา จะต้องดำเนินการ กับเหล่าที่กระทำการค้ายาเสพติด อย่างเข้มข้นจริงจัง ถึงพริกถึงขิง จะต้องมีการจับกุมปราบปรามอย่างหนัก จนถึงขั้นต้องเลิกพฤติการ หรือไม่สามารถจะอยู่ในพื้นที่ได้ ดังเช่นคำขวัญของท่านพลตำรวจโทปัญญามาแม่นผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 8 ว่าสุจริตชน ต้องอยู่เย็นเป็นสุข ส่วนโจรผู้ร้ายต้องอยู่ร้อนนอนทุกข์ เป็นเป้าหมายของการปราบปราม ตามยุทธการล้างผลาญยาเสพติด คือยาเสพติดทุกชนิดทั้งที่ออกฤทธิ์อย่างร้ายแรง เช่นยาบ้ายาไอ และชนิดที่ไม่ร้ายแรงได้แก่พืชกระท่อม และยาแก้ไอ อันเป็นวัตถุดิบ ในการผลิตน้ำต้มสูตร4 คูณ 100 เนื่องจากมีข้อมูลจากการจับกุม การสอบสวนขยายผลทราบว่าผู้เสพยาเสพติดส่วนใหญ่โดยเฉพาะเยาวชนเริ่มต้นมาจากการเสพ4 คูณ 100 เนื่องจากเป็นสารเสพติดที่มีราคาถูก หลังจากนั้นแล้วก็จะพัฒนาเป็นยาบ้ายาไอซ์ ซึ่งเป็นสารเสพติดที่มีอานุภาพรุนแรงขึ้นไปเรื่อยๆ แต่การปฏิบัติการดังกล่าวข้างต้นจะบรรลุผลสำเร็จไปไม่ได้หากไม่ได้รับความร่วมมือร่วมใจจากเพื่อนข้าราชการตำรวจทุกระดับทุกนายและจากผู้มีส่วนร่วมเกี่ยวข้องทุกฝ่ายทุกภาคส่วนอย่างจริงจัง ตั้งใจตั้งมั่นอย่างต่อเนื่องจึงขอกราบขอบพระคุณทุกท่าน ที่ได้มารวมพลังร่วมแรงร่วมใจในการปฏิบัติหน้าที่ในการระดมกวาดล้างในวันนี้ และขอให้ทุกท่านตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ให้บรรลุวัตถุประสงค์ตามที่ได้วางไว้ เพื่อให้ปัญหายาเสพติดบรรเทาเบาบางและหมดสิ้นไปในที่สุด
ไม่คุณคิดถึงตัวเธอเองอยากเย็นเพียงไหน ไม่เกรงยอมถวายกายใจคุ้มครองพี่น้องพ้องไทย ชั่วฟ้า อยากขอบคุณจากหัวใจปวงประชา เพื่อเธอตำรวจกล้า เพื่อเธอตำรวจกล้า เพื่อเธอตำรวจกล้า